ตอนนี้หมู่รุ่นเดียวกันกสิมาถามหลายได้ครับว่าเฮ็ดจั่งใดสิรวยคือผมผมว่าใส่ตาได้เนี่ย <laughs> เรื่องรวยนั่นผมบ่ทันรวยเด้อถ้ารวยก็สิบ่มาเฮ็ดงานจังซี่ซุมื้อบ่ถ่ายคอนเทนต์บ่ขายหมูยอบ่ไลฟ์สดดอกให้บอกว่าเฮ็ดจังได๋ให้รวยอะยากถ้าถามถึงอาชีพพ่อค้าแม่ค้าเนาะซุมื้อเนาะเข้าใจกันดีนะครับผมเฮ็ดจังได๋ให้รวยนั่นยาก แต่ว่าถ้าถามว่าเฮ็ดจังได๋สิได้เงินมื้อละร้อย สองร้อยอันเนี้ยพอบอกได้ผมอะมีตัวอย่างน้องนักเรียนนักศึกษาเนาะเป็นเคสตัวอย่างเลย น้องเป็นคนที่ขยันมากน้องทักมาหลังบ้านนี่แหละพี่นนท์สนใจขายหมูยอแต่หนูไม่มีทุนเลย อยากขายเฮ็ดจังไดน้องเป็นคนอุบลน้องมออุบลอยากขายหมูยอบ่มีทุนบ่ต้องลงทุนจังซี่สิขายได้บ่แต่ว่าหนูบ่มีทุนเด้หนูหาเงินเรียนหนูกู้กยศอยู่มันบ่พอใช้ผมก็เลยว่า ตอนนี้มันมีแบบว่าการขายที่บ่ต้องลงทุนเด้นายหน้า TikTok เฮ็ดง่ายๆอ้ายมีรูปสินค้าเนี่ยเอารูปสินค้าขอรูปสินค้าอ้ายก็ได้ ไปโพสต์หรือว่าหมูยอนี่นะครับผมบางคนสั่งไปนี่ว่ามันสั่งกินซื่อๆสั่งไปแล้วลองถ่ายวิดีโอรีวิวเบิ่งคนซื้อของใน TikTok ต่อนี่แค่เอาไปแล้วก็ไปติดตะกร้านะครับผมผมก็ให้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์สมมติหมูยอชุดละสามร้อยกว่าบาทก็ได้สามสิบแบบสี่สิบบาทสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ซ้ำเนาะน้องหาเงินได้นี่ก็ไม่ได้เยอะอาทิตย์หนึ่งบางเทื่อก็ขายได้สองชุดสามชุดนะครับผมประมาณร้อยสองร้อยร่วมกันบางอาทิตย์นะน้องได้เศร้าสามสิบไม่ต้องลงทุนอะไรแค่เอาคลิปแล้วน้องน่ะเสนอผมพี่นนท์เฮ็ดกลุ่มให้แน่กลุ่มอีหยังเพราะว่ากลุ่มพี่ๆแบบว่าเวลาถ่ายถ่ายคลิปอีหยังสิเอาคลิปลงมาให้หนูแน่บอกสินค้าจังสิหนูเสียไปตัดเองดอกค่ะโอ้ยอายวะเอออ้ายก็ลืมไปว่ามีคนแบบจังสี่อยู่เด้ปกติกระทายเจ้าของเฮ็ดเจ้าของตัดเองเจ้าของลงเองเจ้าของขายเองเจ้าของจะลืมว่าเขามีระบบพันธมิตรคือเอาแค่คลิปเอาแค่สินค้าไปลงซื่อๆก็ได้เงินแล้วจังซี่ซุมื้อนี้น้องโอเคนะครับผมแล้วน้องบ่ได้ขายอย่างเดียวเด้บ่ได้ขายแค่หมูยอนะครับน้องขายเสื้อขายผ้ารีวิวต่างๆเด้อแล้วน้องหาเงินเก่งมาก อันนี้เป็นไอเดียนะครับผมถ้าถามผมว่าเฮ็ดจังไดสิด้วยนะผมก็ตอบบ่ได้คือกันเด้อถ้าบ่ได้ถามเขามานะครับผมแต่ถามว่ามีวิธีหาเงินมื้อละร้อยสองร้อยบ่เท่ากับสะสมไปเดือนหนึงติล่ะหกเดือนห้าเดือน ปีหนึ่งมันก็ได้หลายบาทอยู่ดิลองเฮ็ดเบิ่งครับผมบ่ต้องออกหน้าออกตาก็ได้นะถ้าสนใจหมูยอผมก็สิมีกลุ่มให้สนใจสินค้าอื่นก็ไปหาได้เลยเขาเปิดซุมื้อนี้เสื้อผ้าหน้าแพงสิครับผมแว่นตรงแว่นตาอ่ะสมมุติเขามีแว่นตาบ่สั่งแว่นตามาแกะรีวิวทางถ่ายรูปจังซั่นจังซี่คนเห็นว่าเขามักจังซี่เขาก็ติดตะกร้ามันก็สั่งซื้อเฮาก็ได้ค่าเปอร์เซ็นต์นายหน้าบ่ต้องลงทุนอีหยังอ่ะลงทุนกับลงทุนแว่นตาสมมุติลงทุนแว่นตาจังซี่ก็ได้บ่บ่เหนือบากกว่าแรงถ้าเราจะพยายามอะนะครับนะลองเบิ่งลองเบิ่งเด้อเศร้าถามเด้อเศร้าถามว่าเฮ็ดจังได๋สิรวยบ่จักคือกัน <laughs> ถึงเลขพุ่นละ